ตอนเด็กๆนี่คุณธีรเดชเคยเรียนลูกเสือเนตรนารีไหมคะ
โอ้ยฮะนี่เลยนี่เลย
อะไรคะ
<laughs> ลูกเสือลูกเสือฮะ
อ๋อ ล่าสุดค่ะกระทรวงศึกษาธิการนะคะมีการเตรียมจัดงานชุมนุมลูกเสือจังหวัดชายแดนภาคใต้ครั้งที่สิบสองขึ้นค่ะงานนี้มีลูกเสือไทยแล้วก็ลูกเสือจากประเทศเพื่อนบ้านเข้าร่วมชุมนุมด้วยนะคะเป้าหมายหลักๆก็เพื่อหวังจะสร้างความสามัคคีในสังคมพหุวัฒนธรรมค่ะ กระทรวงศึกษาธิการค่ะเตรียมจะจัดงานชุมนุมลูกเสือจังหวัดชายแดนภาคใต้ครั้งที่สิบสองซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่สี่ถึงแปดเมษายนที่จะถึงนี้แหละค่ะจัดขึ้นที่ค่ายลูกเสือปากบางอำเภอละงูที่จังหวัดสตูลนะคะ เรื่องนี้พลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ออกมาบอกว่างานชุมนุมลูกเสือครั้งนี้จะมีลูกเสือเข้าร่วมประมาณ หกพัน คนด้วยกันทั้งจากหน่วยงานการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้จากภูมิภาคต่างๆแล้วก็จากประเทศเพื่อนบ้านได้แก่ประเทศกัมพูชาเวียดนามสิงคโปร์อินโดนีเซียแล้วก็มาเลเซียจำนวนสองร้อยแปดสิบคนค่ะ ซึ่งในงานก็จะมีการจัดฐานการชุมนุมลูกเสือเก้ากิจกรรมด้วยกันประกอบไปด้วยกิจกรรมศาสตร์พระราชากิจกรรมบุกเบิกกิจกรรมผจญภัยกิจกรรมศาสนสัมพันธ์กิจกรรมทางน้ำกิจกรรมวิทยาศาสตร์สิ่งประดิษฐ์กิจกรรมทักษะชีวิตก็ด้วยกิจกรรมเทิดไท้พระบรมราชวงศ์จักรีและกิจกรรมประตูสู่อาเซียนค่ะทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่เป็นฐานกิจกรรมที่จะให้ลูกเสือได้มาฝึกประสบการณ์การดำรงชีพในค่ายฝึกความอดทนกันด้วยให้เยาวชนที่มาจากต่างพื้นที่ได้มาอยู่ร่วมกันสร้างพื้นที่บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมแล้วก็สร้างความสามัคคีบนความหลากหลายทางวัฒนธรรมจากกิจกรรมทั้งหมดนี้ค่ะ
การเข้าค่ายลูกเสือในครั้งนี้นะคะ เชื่อว่าจะสร้างความสามัคคีให้กับลูกเสือนะคะ น้องๆเยาวชนที่ได้ร่วมในกิจกรรม